เป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่กำลังสงสัยเรื่องการประสบความสำเร็จทำไมบางคนประสบความสำเร็จเร็วมากและประสบความสำเร็จมากเลยแต่ทำไมบางคนทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จจากประสบการณ์ของแอมค่ะซึ่งเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหรืออยู่หัวแถวตลอดเลยโดยที่ใช้เวลาน้อยด้วยวันนี้แอมเอาความลับนั้นมาฝากค่ะความลับก็คือจะต้องสร้างความไว้วางใจให้ได้สร้างความไว้วางใจกับลูกค้ากับเพื่อนร่วมงานกับ partner กับคนรอบข้างค่ะถ้าสร้างความไว้วางใจได้เนี่ยทุกอย่างจะไปอย่างรวดเร็วนะคะอ้าวแล้วการสร้างความไว้วางใจเนี่ยจะต้องสร้างยังไงวันนี้แอมเอาเคล็ดลับการสร้างความไว้วางใจสามข้อมาฝากค่ะข้อที่หนึ่งเวลาพูดจาจะต้องพูดให้ตรงไปตรงมานะคะแล้วก็รู้กาลเทศะนะคะพูดตรงไปตรงมาคืออะไรคือการพูดโดยที่คนฟังไม่ต้องไปตีความต่อแล้วว่าคนพูดกำลังว่าด่าหรือชมคือแอมเคยเจอคนที่เขาพูดพูดมาแล้วแอมงงอะว่าตกลงว่าเขาชมหรือเขาด่าถ้าเป็นแบบนั้นนะคะผู้ฟังเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเขาไม่อยากจะเข้าใกล้ไม่อยากจะร่วมงานกับคนคนนี้จริงไหมคะทีนี้แล้วเวลาเราจะพูดกับคนถ้าจะให้เขาปรับปรุงเนี่ยจะต้องพูดยังไงเวลาพูดก็คือจะต้องเริ่มจากการชมก่อนค่ะว่าเขาทำดีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เพิ่มว่าถ้าปรับปรุงตรงนี้นิดนึงจะดีมากแล้วก็ปิดจบว่าเอ้ยแต่ภาพรวมอ่ะดูดีแล้วถ้าต้องการที่จะพูดให้คนปรับปรุงหรือพัฒนาให้ใช้เทคนิคนี้นะคะและหลีกเลี่ยงการพูดแซวที่ทำให้คนคนใดคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นตัวตลกเพราะการพูดแบบนั้นอ่ะบางทีเราอาจจะสนุกหรือทำให้คนส่วนใหญ่ตลกนะคะแต่เจ้าตัวเขาไม่ตลกด้วยเขาอาจจะรู้สึกอายก็ได้หรือรู้สึกไม่พอใจก็ได้นะคะการสื่อสารเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากค่ะต้องดูจริงใจตรงไปตรงมานะคะข้อที่สองค่ะการวางตัวจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะดูเข้าถึงง่ายนะคะเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเขาไม่กลัวกับการที่จะเข้าใกล้เราหรือเข้าหาเราหรือมาสนิทสนมชิดเชื้อกับเรานะคะถ้าเข้าถึงง่ายเนี่ยได้เปรียบไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะข้อที่สามค่ะไม่ว่ารับปากอะไรแล้วให้ทำให้ได้เพราะความไว้วางใจเนี่ยโดยมากจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนแล้วพอเราทำเรื่องเล็กๆสำเร็จเนี่ยคนก็จะไว้ใจให้เราทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นและสุดท้ายความสำเร็จอยู่ที่การที่ตัวคุณได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบเรื่องใหญ่ๆนั่นแหละค่ะถูกต้องไหมคะเหมือน ซี อี โอ หรือผู้บริหารเนี่ยเขาได้รับความไว้วางใจให้ดูแลทั้งบริษัทดูแลจำนวนเงินจำนวนมากใช่ไหมคะอ่าเอาสามข้อนี้ไปใช้เลยค่ะสรุปนะคะข้อที่หนึ่งพูดจาตรงไปตรงมามีสัมมาคารวะค่ะข้อที่สองเข้าถึงง่ายค่ะอัธยาศัยดีนะคะข้อที่สามค่ะมีความรับผิดชอบทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนลองเอาสามข้อนี้ไปใช้ดูนะคะให้กำลังใจค่ะ Thiya